ทางผู้ว่าลพบุรีสั่งให้มีการตรวจสอบทุกมูลนิธิของวัดพระบาทน้ำพุ
ตาย
แล้วก็ให้มีการรายงานผลภายใน 10 วันค่ะ คือปกติแล้วแต่ละวัดนะคะจะมีมูลนิธิได้ไม่เกิน 1 มูลนิธิ แต่ที่วัดพระบาทน้ำพุมี 6 มูลนิธิ มี 5 มูลนิธิจดทะเบียนที่จังหวัดลพบุรี ก็คือมูลนิธิธรรมรักษ์อาทรประชานาถธนาคารบุญเจ้าคุณอลงกตฟ้าสร้างไทย พุทธสถานลพบุรีศรีสุวรรณภูมิ แล้วก็จะมีอีกมูลนิธิหนึ่งก็คือนาถะจะจดทะเบียนที่กรุงเทพ
ซึ่งจริงเขาห้ามยังไงนะฮะ
จริงๆแล้ว 1 วัดจะจดได้ไม่เกิน 1 มูลนิธิ
และอันเนี้ย
อันนี้มี 6 5 เป็นที่ลพบุรี แล้วก็ 1 จะเป็นที่กรุงเทพ ซึ่งการตรวจสอบมูลนิธิจะเป็นหน้าที่ของทางกระทรวงมหาดไทย แต่ท่านสุชาติเมื่อเช้าบอกว่าก็จะทำงานร่วมกัน
เนี่ยครับเอาแล้วก็ถือเป็นเรื่องใหญ่แล้วนะฮะแต่จริงๆอันนี้คือทางฝั่งของผู้ว่าราชการจังหวัดจะเป็นคนให้ตรวจสอบ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่สั่งให้มีการตรวจสอบค่ะ
ก็ดีครับท่านคือต้องตรวจสักทีเพราะว่าจะได้คือถ้าเกิดว่ามันโปร่งใส ทางวัดทางหลวงพ่ออลงกตจะได้โปร่งใสไปซะ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่โปร่งใสก็จะได้ทำให้มันโปร่งใสจะได้มันดี
อืม
ถูกไหม
ค่ะ
และที่สำคัญจะได้ไม่ต้องเป็นขี้ปากชาวบ้านว่าอ้าวเพิ่งจะตรวจเหรอท่าน
อืม
อยู่กันมาตั้งนาน
ใช่
นี่เป็นผู้ว่าอยู่ลพบุรีด้วยนะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ที่น่าสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือทั้ง 6 มูลนิธิอะค่ะ ไม่มีชื่อของหลวงพ่อเป็นประธานมูลนิธินะคะ
เนี่ยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยทำให้คนสงสัยว่าอ้าว จริงๆชาวบ้านในพื้นที่เขาก็สงสัย
ค่ะ
แต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ยทางหน่วยงานต่างๆเนี่ยที่อยู่ในลพบุรีเนี่ยไม่เคยสงสัยไม่เคยรู้เพิ่งจะมาตรวจสอบเหรอ
ค่ะ ให้เวลา 10 วัน
ถ้าไม่มีเรื่องหมอบีเรื่องนี้ก็
ใช่เราก็จะไม่รู้เลยว่าวัดหนึ่งถือได้แค่ไม่เกิน 1 มูลนิธิด้วย